เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซีมาแมน Channel วันนี้ครับผมเราจะมารับแฟนครับผม ก็คือว่าตอนนี้แฟนเราก็กลับมาจากค่ายลูกเสือ มารถสองคันนี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ออกมารถโบกปูนนี่ครับผมมาแล้วครับคันหนึ่งแล้ว เราก็ทำการรอครับผม รอรถอีกคันหนึ่งมาครับผมตอนนี้ก็มาแล้วคันหนึ่ง โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปรับไอ้นิวก่อนไปรับไอ้นิวก่อนครับจังหวะนี้ก็ ไอ้นิวอยู่คันนี้วะ ไอ้นิว ไหนวะไอ้นิว โอเคครับผมอ้าวครูปัก แป้งไอ้นิวอะ ไอ้นิว ไหนวะไอ้นิว ไหนวะไอ้นิวอยู่ไหน โอเคก็เราก็จะรอรถอีกคันหนึ่งกันนะครับผมก็ รอ ตอนนี้ผมไปไอ้นี่เขาไปบุรชัดครับตอนนี้ผมไปถึงก็ประมาณบ่าย 2ครับผมตอนนี้เขาก็มาถึงกันอย่างรวดเร็วมากๆก็ โอเคขอกดพอคลิปรอรถอีกคันหนึ่งเลยดีกว่าครับ โอเคผมมาแล้วครับอีกคันหนึ่งก็ไม่รู้ว่า จะออกมาเมื่อไหร่ ก็รอไปครับ แม่งไม่ได้ใส่แว่นตาอ๋อนี่ไงครับโอ้โหเจอที ฮัลโหลเป็นไงนายสบายไหม
สบายเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยขนาดกินข้าวยังต้องตั้งฉาก1 2 1 2ไอ้เหี้ย
ก็ใช่ แล้วความแตกต่างก็คือตอนกูไปแม่งรถพัดลมกลับมา
รถแอร์กัดกู
มึงอะรถพัดลม มึงอะรถแอร์กูรถพัดลมไม่ได้แตกต่างกันมากแล้วออมอะ
อยู่ข้างบน
เออ ข้างบนเหรอ ไหนวะ
รีวิวใช่ไหมมึง
เออ
ดักรอนะครับ
หูก็ไม่ได้ยิน
เป็นเหี้ย
กูมาให้ทายกูมาร้องเนี่ยกี่โมง
ฮะ
ให้ทายกูมาร้องเนี่ยกี่โมง
ประมาณสัก4 โมงกว่า
เปล่า8 โมงเช้า
ไอ้จัดมารอเช้าขนาดนั้นเขามาประมาณเที่ยง
กูรอได้ ก็รอครับตอนนี้ก็
โทรศัพท์ใหม่ใช่ไหม
อ้าวก็โทรทำไม
ว่า
ฮัลโหล ว่าไงส้ม ไหน ว่าไงเอ ไอ้มอสอยู่ข้างใน
ไอ้มอสมาเหรอ
เออ
ไอ้นอเหรอ
โอเคก็มาแล้วนะครับ ฮัลโหล
อะไร
ว่าไง สบายไหม รักนะ เดี๋ยวรออยู่นะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ ไปไหนเร็ว เป็นไง เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมอ้วน